สรุปผลการดำเนินงานประจำเดือนมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ของสกรระดับอำเภอแก่งหางแมว ในวันที่ สาม ได้เข้าร่วมกิจกรรมพิธีถวายพระพรชัยมงคล สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี เนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา เพื่อเทิดพระเกียรติและแสดงความจงรักภักดีต่อสถาบันพระมหากษัตริย์ ในวันที่ เจ็ด ได้รับการประเมินคัดเลือก สกรตำบลต้นแบบ ห้าดี พรีเมียม จากคณะกรรมการประเมินคัดเลือก สกรจังหวัดจันทบุรี ณ สกรระดับตำบลพวา ตำบลพวา อำเภอแก่งหางแมว ในวันที่ สิบสาม ได้ดำเนินการจัดโครงการส่งเสริมคุณธรรมจริยธรรม สร้างคนดีสู่สังคมและพิธีไหว้ครู ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยมีพิธีไหว้ครูบายศรีสู่ขวัญ ประกวดพานไหว้ครู กิจกรรมธรรมะสู่ใจ และได้รับความรู้จากโรงพยาบาลแก่งหางแมวเรื่อง การป้องกันโรคเอดส์ ป้องกันได้ วันที่ สิบแปดถึงสิบเก้า ได้จัดโครงการประชุมเชิงปฏิบัติการ เขียนแผนการจัดการเรียนรู้ และการวางแผนการจัดกิจกรรมส่งเสริมการเรียนรู้ตลอดชีวิต ภาคเรียนที่ หนึ่ง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ในวันที่ ยี่สิบหก ได้จัดโครงการไวท์โซนสถานศึกษา สกรปลอดสารเสพติดวันต่อต้านยาเสพติดโลก โดยมีกิจกรรมเดินรณรงค์ต่อต้านยาเสพติด และแจกแผ่นพับความรู้เกี่ยวกับยาเสพติดให้กับชุมชน และจัดกิจกรรมส่งเสริมการอ่าน โดยร่วมกิจกรรมมหกรรมวิชาการ รำลึกครูกลอนสุนทรภู่เชิดชูภาษาไทย ณ โรงเรียนแก่งหางแมวพิทยาคาร